หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนภาคหนึ่งเล่มที่สิบหกตอนนัดพบทานฮัวซี งานเลี้ยงที่อุทยานคุนหลุนยุติลงไม่มีการประลองสุราไม่มีการประชันบทกวีมีแต่การต่อสู้และด่าทอกันแต่สำหรับกับแขกเรือที่อยู่ในเหตุการณ์ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนานน่าสนใจเย่เสี่ยวเทียนกับพวกตอนจากมาเห็นจันทร์กระจ่างกลางเวหาสาดแสงสีเงินทั่วพระสุธาภายใต้บรรยากาศเช่นนี้สมควรควบม้าหย่อย่างแขวนโคมท่องราตรีแต่ทั้งหมดกลับขึ้นรถและม้าลงแส้เร่งม้าควบตะบึง เย่เสี่ยวเทียนไม่เกรงกลัวเฉาสุยซีจันปอสงหรือแม้แต่เถียนฉือเฟิ่งเมื่อล่วงเกินแล้วก็ไม่ยอมก้มหัวให้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาดูแคลนผู้อื่นหลังจากท้าทายตระกูลหยางท้าทายตระกูลจันกับตระกูลเฉายังมีชีวิตอยู่จึงถือเป็นวีรบุรุษส่งเทียนเตาก็ใคร่ครวญว่าเถียนหูหยินกับตระกูลจันและตระกูลเฉาไม่ยอมเลิกราจึงนำกำลังขบวนหนึ่งมาคิดคุ้มครองเย่เสี่ยวเทียนกลับเคหสถานแต่พอออกจากอุทยานคุนหลุนพบว่าเย่เสี่ยวเทียนจากไปแล้วส่งเทียนเตางงงันวูบจึงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> เด็กน้อยนี้กรอกกลิ้งจนกลมเกลี้ยง ดูเหมือนหุนหันพลันแล่นแท้จริงแล้วมีความคิดอ่านอย่างนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปแล้ว เรื่องราวเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับเถียนเมี่ยวเหวินองครักษ์ชุดเขียวผู้หนึ่งควบม้าเข้าใกล้รถเทียมวัวของเถียนเมี่ยวเหวินรายงานเบาๆเที่ยวหนึ่งจากนั้นก็ควบม้าจากไปเถียนเมี่ยวเหวินพอฟังจบความใบหน้าต้องปรากฏรอยยิ้มอันสนุกสนานน่าสนใจขึ้นเถียนปิงหุยบนรถเทียมวัวอีกคันหนึ่งกวาดมองน้องสาวแวบหนึ่งถามว่าถูกมันสลัดหลุดไปแล้ว เถียนเมี่ยวเหวินยิ้มพลางผงกศีรษะกล่าวว่ามันวิ่งเร็วกว่ากระต่ายอีกเถียนปิงหุยแค่นเสียงอย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่า <laughs> มิน่าเล่าท่านยิ้มอย่างอ่อนหวานถึงเพียงนั้นเช่นนี้วางใจได้แล้วกระมังเถียนเมี่ยวเหวินหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่าคนผู้นี้เป็นพันธมิตรคนสำคัญของพวกเราหรือจะให้ข้าพเจ้าฟังว่ามันถูกคนเชือดทิ้งค่อยเบิกบานใจ ท่าทีของเถียนปิงหุยอ่อนลงกล่าวว่ามันเพียงเป็นพันธมิตรของพวกเราท่านไม่ต้องยิ้มอย่างเบิกบานใจถึงเพียงนั้นเถียนเมี่ยวเหวินโกรธแค้นขึ้นมากล่าวว่าข้าพเจ้ายิ้มแล้วจะเป็นอย่างไรวันนี้มันจับจันปอสงเฉาสุยซีฉีกหน้ากันขอหาข้ออ้างให้พวกเราคบหากับมันหลังจากนี้ข้าพเจ้ายังจะนัดเลี้ยงมันประกาศความร่วมมือระหว่างตระกูลเถียนกับตระกูลเย่ท่านใช่จะขัดขวางหรือไม่ เถียนปิงฮุยปิดปากลงเขาล่วงรู้นิสัยใจคอของน้องสาวเป็นอย่างดีหากท่านรุกหนักไปไม่แน่ว่านางจะกระทำการยิ่งกว่านี้ หากว่าตระกูลเถียนคิดผงาดขึ้นมาใหม่ ต้องมีผู้ช่วยเช่นเย่เสี่ยวเทียนคนหนึ่งตราบใดที่เขายังมีประโยชน์ใช้สอยไม่อาจมีความคิดฆ่าฟันต่อเขาเถียนเมี่ยวเหวินมองดูสีหน้าท่าทีของเขายิ่งขุ่นเคืองใจกล่าวว่าต้องกล่าวว่าเรื่องของตระกูลเถียนสามารถหารือกันแต่เรื่องส่วนตัวของข้าพเจ้าท่านทางที่ดีอย่าได้ยุ่งเกี่ยวข้าพเจ้าเติบโตแล้วเถียนปิงฮุยอดกล่าวไม่ได้ว่าพี่ชายเช่นบิดาแต่เหนียงด่วนเสียชีวิตเราไม่ควบคุมท่านจะให้ผู้ใดควบคุมท่านเฮ้อเถียนเมี่ยวเหวินแค่นเสียงอย่างเย็นชาเถียนปิงฮุยคล้ายลูกหนังที่ถูกมีดปลายแหลมทิ่มแทงใส่ต้องเหี่ยวแฟบลงเย่เซียวเทียนวนเวียนอยู่ในเมืองกุ้ยหยางหลายรอบเมืองกุ้ยหยางใหญ่โตภายในเมืองมีภูเขามีแม่น้ำและดงไม้ภูมิประเทศแตกต่างกับตัวเมืองในแผ่นดินจงหยวนจึงอาศัยภูมิประเทศสลัดหลุดออกจากขบวนสะกดรอยตามกลับมาถึงที่พักเห็นเหมาว่นจื้อมือขวาถือน่องสุนัขซึ่งกัดกินไปครึ่งหนึ่งมือซ้ายถือน้ำเต้าสุรานอนหลับไหลบนลานตึกภูหินเขียวศีรษะหนุนหมอนไม้ไผ่ใบหนึ่งขบวนของเย่เสี่ยวเทียนกลับมาแล้วเขายังไม่รู้สึกตัวเย่เสี่ยวเทียนพอกลับมาถึงที่พักค่อยคลายใจลงเมื่อเห็นสภาพของเหมาว่นจื้อจึงทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันเดินเข้าไปเตะต้นขาของเขาเหมาว่นจื้อพลิกตัวคลาหนึ่งกล่าวเสียงอู้อี้ว่าฟ้ายังไม่รุ่งสางเลยไม่ต้องกลัวเราไม่ให้ผู้คนพบเห็นท่านค้างแรมอยู่ที่นี้เย่เสี่ยวเทียนสั่นศีรษะกล่าวกับหัวหวินเฟยว่าเฮ้ยท่านหยิบฉวยพรมขนสัตว์มาผืนหนึ่งอย่าให้มันถูกความเย็นแทรกซึมหัวหวินเฟยรับคำมองดูเหมาว่นจื้อด้วยความอิจฉาเลื่อมใสฟังจากปากคำเหมาว่นจื้อถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้แต่งงานกับเย่เชียนแต่แสดงว่าเป็นเจ้าบ่าวมาหลายคืนแล้วหวนนึกถึงตนเองกับเหยาซื่อเหนียงแม้มั่นหมายรักกันระหว่างที่อยู่ร่วมกันสองต่อสองก็เคยกอดจูบลูบคำลิ้มรสความหวานอยู่บ้างแต่ยังไม่ได้ร่วมหอลงโรงกันจึงอดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เช้าวันรุ่งขึ้นเย่เสี่ยวเทียนออกจากบ้านมิต้องระมัดระวังเช่นเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาจะอย่างไรเป็นเมืองหลวงของมณฑลกุ้ยโจวเรื่องราวอันชั่วร้ายเพียงเกิดขึ้นยามวิกาลเวลากลางวันแสกๆกลับมีข้อผูกมัดข้อห้ามความเป็นไปได้ที่เกิดภัยอันตรายลดน้อยถอยลง อีกประการเขามิอาจไม่เคลื่อนไหวเมืองกุ้ยหยางตอนนี้ชุมนุมด้วยถูซึกจากทุกสารทิศ มีทั้งเพื่อนพ้องของตระกูลจันตระกูลเฉาและศัตรูคู่อริของตระกูลจันตระกูลเฉา เขาสมควรดึงตัวผู้คนมาเป็นพวกให้มากที่สุดทางด้านเถียนฮูหยินกลับไม่ต้องเป็นห่วงที่ผ่านมาโลกบาลหยางแห่งปอโจใกล้ชิดกับทางเสฉวนมากกว่าถึงแม้ว่าถือเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลกุ้ยโจวแต่กลับไม่มีอิทธิพลต่อพื้นที่กุ้ยโจวเท่าใด ไม่เท่ากับตระกูลอันแห่งซุยซีตระกูลซ่งแห่งซุยตง นี่เป็นเพราะสืบเนื่องมาจากภูมิประเทศทำให้โลกบาลหยางแห่งปอโจเลือกคบค้ากับทางเสฉวนอีกทางหนึ่งสืบเนื่องจากตระกูลอันกับตระกูลซ่งลอบสะกดควบคุมไว้วันนี้เย่เสี่ยวเทียนคิดไปเยี่ยมคำนับตระกูลถงแห่งสือเชียนก่อนเมื่อคืนในวันสังสรรค์ศิษย์ตระกูลถงก็เข้าร่วมหวนนึกถึงตระกูลถงถูกกระนาบอยู่ระหว่างเฉาสุยซีที่มักใหญ่ไฟสูงกับหยางอิงหลงที่มักใหญ่ไฟสูงยิ่งกว่าสมควรมีหลักการประคับประคองตัวเอาไว้เพียงแต่ที่ผ่านมาตระกูลถงค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไปบ้างในสายตาของเย่เสี่ยวเทียนเมื่อคืนเขาต่อสู้กับเฉาสุยซีและจันป๋อสงสมควรให้ความสำคัญกับเย่เสี่ยวเทียนเนื่องเพราะเมืองสือเชียนมีถูซือทั้งสี่ประกอบด้วยตระกูลเฉาถงจันหยางตระกูลเฉาจับมือกับตระกูลจันแล้วส่วนตระกูลหยางตกอยู่ในความควบคุมของเย่เสี่ยวเทียนหากตระกูลถงคิดอยู่รอดสืบไปต้องเข้าร่วมกับเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนคาดเดาไม่ผิดตระกูลถงแห่งสือเชียนฟังว่าขุนนางจางกวนซือแห่งหนิวโถซันเย่เสี่ยวเทียนมาเยี่ยมคำนับก็เปิดประตูใหญ่ประมุขตระกูลถงนามถงหวินนำบุคคลสำคัญของตระกูลถงออกมาต้อนรับตระกูลถงถูกโลกบาลหยางแห่งปอโจหมายหัวไว้ ในฐานะผู้ช่วยขุนนางจางกวนซือเมืองสือโถก็ถูกตระกูลเฉากดดันรับศึกทั้งในและนอกตอนนี้ตระกูลเฉายังรวมตัวกับตระกูลจันตระกูลถงย่อมต้องหาตัวช่วยเสริมกำลังให้กับตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ตระกูลถงให้ความสำคัญกับเย่เสี่ยวเทียนก็ไม่น่าประหลาดใจแล้วอย่าว่าแต่ตระกูลถงยังอยู่ในความควบคุมของตระกูลเถียนอย่างลับๆตระกูลเถียนสั่งการให้พวกเขาหาโอกาสเข้าร่วมกับเย่เสี่ยวเทียนการพบปะของพวกเขาย่อมประสบความสำเร็จเช่นน้ำหลากเขื่อนก็สร้างเสร็จ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เย่เสี่ยวเทียนไม่ได้ส่งเทียบวงเล็บนามบัตรนัดหมายเวลาแต่ตระกูลถงยังให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติเย่เสี่ยวเทียนมาเยือนก่อนเที่ยงจวบกระทั่งยามพลบค่ำค่อยกล่าวอำลา ตอนที่อำลาจากไปทั้งสองฝ่ายคล้ายสหายเก่าที่คบหามานานปีสภาพเหตุการณ์นี้ย่อมไม่รอดพ้นจากสายตาผู้คนเหล่าคนบุญหนักศักย์ใหญ่ก็ล้วนทราบว่าการเข้ามาอย่างแข็งกร้าวของเย่เสี่ยวเทียนทำให้สถานการณ์ของเมืองสือเชียนเกิดความถ่วงดุลเป็นตระกูลเฉาตระกูลจันตั้งประจันกับตระกูลถงตระกูลเย่ ส่วนโลกบาลหยางแห่งปอโจที่หนุนหลังตระกูลเฉาตระกูลจันถูกตระกูลซ่งแห่งซุยตงสะกดตรึงไว้ คงไม่ทุ่มกำลังเข้าช่วยเหลือตระกูลเฉาสักเท่าใดใต้เท้าผู้เฒ่าถงโปรดชะงักเท้าเย่เสี่ยวเทียนดื่มจนหน้าแดงยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยมารยาทอันดีไม่มีลักษณะอันดื้อรั้นราวกับลาแตกอย่างไรเย่จางกวนค่อยๆเดินวันหน้ามีเวลาว่างขอเชิญไปเป็นแขกของเราที่กงเออลิงวงเล็บสันเขาห่านตัวผู้ให้ตระกูลถงเรา ทำหน้าที่ผู้เยาว์สักครา ประมุขตระกูลถงถงหวินหัวร่อดังๆทั้งสองประสานมืออำลาจากไปเย่เสี่ยวเทียนขึ้นรถเพิ่งแล่นถึงปากถนนก็ปรากฏม้าสองตัวควบขับมาขวางหน้าหัวหวินเฟยจึงเลื่อนมือจับดาบตรงเข้ารับหน้าคนบนหลังม้าทั้งสองสวมชุดเขียวรัดกุมสะพายดาบหน้ากว้าง ผ้าผูกด้ามดาบเป็นสีแดงโชยพัดอยู่เหนือไหล่ลักษณะท่วงท่าเหี้ยมหาญพอเห็นหัวหวินเฟยเข้ามาก็ประสานมือคารวะกล่าวว่า ผู้ม้า ใช่เป็นขุนนางจางกวนซื้อเขาหนิวโถเย่จางกวนหรือไม่หัวหวินเฟยตอบว่าถูกต้องไม่ทราบท่านเป็นคนชุดเขียวผู้หนึ่งพลิกตัวลงจากหลังม้า ประคองส่งเทียบวงเล็บนามบัตรแผ่นหนึ่งเดินเข้ามาน้อมคำนับต่อรถโดยสารของเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่านายน้อยเราจัดเลี้ยงต้อนรับเย่จางกวนขอให้เย่จางกวนให้เกียรติไปหัวหวินเฟยลงจากหลังม้ามารับเทียบหันมาส่งต่อเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนเปิดออกดูเห็นเป็นเทียบเคลือบสีที่ผสมจากโลหะข้างในติดกระดาษสีชมพูแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษเสวี่ยเทาวงเล็บกระดาษที่ปัญญาชนนิยมใช้กันอย่างดีพอเปิดออกก็ปรากฏกลิ่นหอมจางๆโชยกระทบจมูกขอเชิญท่านพบปะที่ริมธารหัวซีปลายยามจีวันพรุ่งนี้ส่ง ซึ่งยามจีหมายถึงประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเย่เสี่ยวเทียนพอเห็นคำส่งก็นึกถึงส่งเทียนเตาแต่ก็เห็นกระดาษสีชมพูลายมือที่สวยงามยังมีกลิ่นหอมจางๆหวนนึกถึงเมื่อคืนนี้ส่งเทียนเตาที่องอาจผึ่งผาย ยื้อยุดฉุดดึงอันหนันเทียนอดบังเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดไม่ได้ แต่ตระกูลซ่งเป็นหนึ่งในตระกูลบุคคลที่เย่เสี่ยวเทียนคิดคบหาที่สุดในจตุเท้าโลกบาลถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในจตุเท้าโลกบาลตระกูลอันซ่งเถียนหยางตระกูลเถียน อ่อนที่สุดเปรียบกับตระกูลซ่งย่อมอ่อนกว่าตระกูลอันเปรียบกับตระกูลซ่งย่อมกล้าแข็งกว่าแต่ ในจตุเท้าโลกบาลตระกูลอันมีศักดิ์ฐานะพิเศษซึ่งมีแบบฉบับของตัวเองหากร่วมมือกับตระกูลอันตระกูลอันเพียงให้การสนับสนุนในการเป็นเชิงสัญลักษณ์เนื่องเพราะอันเหล่าแหย่จือต้องนึกถึงผลประโยชน์ของตระกูลอันเป็นสำคัญส่วนโลกบาลหยางไม่ต้องพูดถึงเขากับโลกบาลหยางต้องตั้งเผชิญหน้ากันนอกจากบุญคุณความแค้นส่วนตัวแล้วความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ก็เป็นสาเหตุหลักประการหนึ่งการผุดขึ้นของขุมกำลังหนึ่งที่ตามมาแทบเป็นการพิชิตคู่ต่อสู้คนแล้วคนเล่าใช้พวกเขาเป็นหินรองรับเท้าของท่านท่านจึงจะเดินไกลกว่านี้ขึ้นสูงกว่านี้จนขึ้นถึงจุดสูงสุดไม่ว่าเป็นฉีมู่เมิ่งเซี่ยนเฉิงหวังจูปู้ฉีป๋ออีตลอดจนก๊กกูแหย่ที่ตอนนี้บำเพ็ญเพียรอยู่บนเขาบูตึงจางจือฝูอุยจวินถิงจนกระทั่งล่าสุดเป็นหยางเซี่ยนเมียนจันป๋อสงหากจะก้าวต่อไปเขาก็ต้องเบียดเสียดอยู่ในทำเนียบจตุเท้าโลกกบาลนอกจากการท้าสู้กับฟ้าพบกับความล้มเหลวถูกทำลายล้างเป็นผุยผงไม่เช่นนั้นตระกูลของเขาจะกลายเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสโมสรถู่ซื่อเมื่อถึงเวลานั้นตระกูลของเขาจะสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานต่อให้เป็นเช่นเดียวกับตระกูลเถียนถูกเจ้าชีวิตหงอู่จักรพรรดิยงเล่อสะกดเอาไว้สูญเสียอำนาจไปร้อยกว่าปียังประคองตัวอยู่ได้นี่จึงเป็นข้อแตกต่างระหว่างถู่ซือชั้นพิเศษกับถู่ซือทั่วไปการเดินทางมายังเมืองกุ้ยหยางครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เขาเดินออกจากเมืองถงเหยินมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงกว่านี้ตอนนี้ตระกูลเถียนเป็นพันธมิตรกับเขาแล้วทั้งสองต่างมีเหตุผลรองรับฝ่ายหนึ่งคิดผุดขึ้นมาฝ่ายหนึ่งคิดสร้างชาติขึ้นใหม่ทั้งสองจะอยู่ในช่วงตู้เมี่ยเยี่ยวงเล็บฮันนีมูนช่วงหนึ่งหากว่าสามารถผูกสัมพันธ์กับตระกูลซ่งจะส่งผลดีต่อพัฒนาการของเขากว่าเดิมตระกูลซ่งอยู่บนพื้นที่สุยตงทั้งยังเป็นถูซืออ๋องวงเล็บเจ้าแห่งชนเผ่าขนานแท้การคบมิตรประเทศที่อยู่ไกลโจมตีบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ติดกันจึงจะผุดเด่นขึ้นมาได้แต่ว่าถึงแม้ตระกูลซ่งกับโลกบาลอย่างมีสภาพเช่นน้ำกับไฟเขาคิดร่วมมือกับตระกูลซ่งอย่างเสมอภาคยังมีน้ำหนักไม่เพียงพอหากเสนอตัวเข้าไปอย่างมากก็ได้อยู่ในสังกัดยอมเป็นข้ารับใช้ตอนนี้ตระกูลซ่งเป็นฝ่ายทอดไมตรีมาอย่างนั้นก็ผิดแผกแตกต่างเย่เสี่ยวเทียนวางตัวเองเป็นนายน้อยตระกูลซ่งซ่งเทียนเตาครุ่นคิดดูว่าเขาฉะไหนออกปากเชื้อเชิญเย่เสี่ยวเทียนหรือซ่งเทียนเตามีตาวิเศษดูออกว่าเด็กน้อยตระกูลเย่สำเร็จกิจการใหญ่จึงลดตัวลงมาคบหาเย่เสี่ยวเทียนปฏิเสธความเป็นไปได้ข้อนี้ในสายตาของหนิงเอ๋อกับอิงอิงเขาอาจเป็นของวิเศษชิ้นหนึ่งแต่ในสายตาของตระกูลซ่งเขาในตอนนี้ ยังไม่มีเงื่อนไขเพียงพอให้ตระกูลซ่งลดตัวลงมาคบค้าสมาคมด้วยไม่เช่นนั้นซ่งเทียนเตามีรสนิยมเดียวกับคุณชายอันเห็นเย่ตัวกลัวยิ่งวงเล็บคำนี้นำไปเปรียบเปรยกับไซมึงเข่งตัวกลัวยิ่งในบุปผาในกุณฑีทองสครานปานบุปผาพอแรกพบก็ถูกชะตาส่งเทียบเชิญมานัดพบปะกันที่ทานหัวซีซึ่งเป็นที่นัดพบของคู่รัก พอนึกถึงความเป็นไปได้นี้เย่เสี่ยวเทียนถึงกับขนลุกเกลียวขึ้นมาหลังจากครุ่นคิดไปมามีความเป็นไปได้เพียงประการเดียวก็คือตระกูลซ่งแห่งสุยตงกำลังทำศึกกับโลกบาลหยางแห่งปอโจนอกจากทำศึกซึ่งหน้าทั้งสองฝ่ายยังดึงตัวถูซือต่างๆเข้าร่วมเพื่อเปิดสมรภูมิด้านอื่น ตอนนี้เย่เสี่ยวเทียนควบคุมเมืองถงเหยินไว้ทั้งยังเท้าที่เมืองสือเชียนหลังจากนี้ต้องปะทะกับตระกูลเฉาตระกูลจันและขณะที่คนหนุนหลังตระกูลเฉาตระกูลจันคือโลกบาลหยางแห่งปอโจเย่เสี่ยวเทียนแม้ไม่ถึงกับต่อกรกับโลกบาลหยางแต่จะสะกดตรึงโลกบาลหยางเอาไว้ดูจากเหตุการณ์ในอุทยานคุนหลุนเมื่อคืนเป็นไปได้อย่างมากว่าเย่เสี่ยวเทียนอาจร่วมมือกับตระกูลเถียนพื้นที่ของเย่เสี่ยวเทียนพอดีเป็นฐานที่มั่นเดิมของตระกูลเถียนหากประสานกับตระกูลเถียนสักวันหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนจะเป็นบุคคลอันดับหนึ่งแห่งซือโจหรือไม่นี่เป็นความคาดหมายประการหนึ่งในฐานะประมุขของตระกูลซ่งยังไม่ถึงกับลดตัวลงมาแต่หากให้นายน้อยตระกูลซ่งออกหน้าใหญ่ไม่ใช่สมเหตุสมผลหลังจากได้ข้อสรุปเย่เสี่ยวเทียนจึงเลิกล้มความคิดนำหลี่ชิวฉือกับเหวินอ้าวไปตระกูลซ่งย่อมทำความเข้าใจเขาในระดับหนึ่ง ทราบว่าหลี่ชิวฉือกับเหวินอ้าวเป็นใครหากว่าการพบปะครั้งนี้เพียงเป็นปูทางไปสู่ความร่วมมือในอนาคตหากว่านำที่ปรึกษาร่วมทางออกจะจริงจังเกินไปดังนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเย่เสี่ยวเทียนเพียงนำเหมาว่นจื้อกับหัวหวินเฟยและองครักษ์ติดตามขบวนหนึ่งเดินทางไปยังทานหัวซีทานหัวซีอยู่ที่ชานเมืองด้านทิศใต้ของเมืองกุ้ยหยางครั้งก่อนเย่เสี่ยวเทียนต่อสู้กับกวาจีเก๋อหลงในที่นี้ตอนนั้นรีบรุดเดินทางไม่มีเวลาชมทิวทัศน์ยามนี้ค่อยผ่อนคลายจิตใจท่องชมสักครา พอเข้าสู่ทานหัวซีเห็นลำธารน้ำใสจนเห็นก้นปรากฏต้นหลิวย้อยอ่อนช้อยหินประหลาดละเกระกะดอกไม้ป่าหลากสีหลากสันเก๋งไม้ไผ่รื่นรมทิวทัศน์งามปานภาพวาดที่กลางน้ำมีเกาะแก่งเล็กๆบนเกาะแก่งปลูกสร้างเก๋งหลังหนึ่งเกาะแก่งไม่ใหญ่โตเก๋งน้อยจึงยึดครองพื้นที่ในไปเศษสองส่วนสามคงเหลือผืนแผ่นดินเศษหนึ่งส่วนสามกระจายอยู่รอบเก๋งปลูกดอกไม้ใบหญ้าขอเพียงยื่นมือลอดผ่านไม้ดอกก็สามารถวักน้ำขึ้นมาบริเวณริมฝั่งด้านทิศเหนือปรากฏแท่งหินเขียวนับร้อยทอดคดเคี้ยวอยู่ในน้ำเพียงโผล่ พ้นผิวน้ำออกมาเล็กน้อยมองแต่ไกลคล้ายตัวโน้ตของหีบเพลงสามารถเหยียบย่ำตัวโน้ตขึ้นไปยังเกาะแก่งยามนี้ในเก๋งน้อยกลางเกาะแก่งยืนไว้ด้วยคนผู้หนึ่งสวมชุดขาวราวหิมะยกมือไพล่หลังทอดตามองไกลเย่เสี่ยวเทียนนึกชมเชยในใจสมกับที่ถือกำเนิดในตระกูลใหญ่รู้จักเสแสร้งแกล้งดัดนัก เห็นริมฝั่งยืนไว้ด้วยองครักษ์ตระกูลซ่งหลายคนคนนำหน้าคุ้นตาอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนนึกดูก็นึกออกได้ว่าในอุทยานคุนหลุนเมื่อคืนก่อนคนผู้นี้ยืนอยู่ข้างกายซ่งเทียนเต่าแสดงว่าเป็นองครักษ์ประจำตัวซ่งเทียนเต่าคนผู้นั้นพอเห็นเย่เสี่ยวเทียนก็กล่าวอย่างเกรงอกเกรงใจว่าไต่เท้าเย่คุณชายเราน้อมรอเป็นเวลานานแล้วเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะต่อเขาเดินไปตามแท่งหินเขียวเหมาเวินเจ้อเดินติดตามไปองครักษ์ตระกูลซ่งนั้นพลันสืบเท้าออกมาจนปลายจมูกของทั้งสองแทบจะปะทะกันทั้งสองถลึงจ้องมองกันราวไก่ชนเหมาเวินเจ้อพลันยกมือโบกที่จมูกถอยกายออกไปปากก็กล่าวว่าเหม็นคลุ้งยิ่งองครักษ์ตระกูลซ่งนั้นน้อยครั้งจะพบพานอันธพาลเช่นนี้บังเกิดโทสะพลุ่งพล่านหัวหวินเฟยชิงกล่าวว่าพี่น้องท่านนี้อย่าได้มีโทสะพวกเรายังถูกมันก่อกวนจนหัวร่อมีออกร้องไห้ไม่ได้ขอท่านอย่าได้ถือสาคนโง่งมตนหนึ่งองครักษ์ตระกูลซ่งนั้นแค่นเสียงหนักๆสะบัดหน้าไปอีกทางหนึ่งเหมาเวินจื้อก็ทราบว่าเขาไม่อนุญาตให้ตนเองติดตามไปก่อกวนการพบปะสนทนาของทั้งสองกลับไม่ยืนกรานต่อไปหากวิ่งถึงใต้ต้นไม้เสาะหากิ่งไม้ท่อนหนึ่งล้วงสายเบ็ดออกมาจากอกเสื้อผูกติดไว้จากนั้นก็เกี่ยวเบ็ดตกปลาแล้วล้วงถุงอาหารปลาออกมา ทำการตกปลาองครักษ์ตระกูลซ่งกับหัวหวินเฟยหันไปมองหน้ากันต้องฝืนยิ้มออกมาทานน้ำไม่ลึกนักส่วนที่ลึกที่สุดสูงท่วมเข่าที่นี้ไม่ใช่บริเวณน้ำลึกพอไปถึงปากน้ำตอนล่างค่อยขยายกว้างขึ้นต่อให้เป็นฤดูฝนที่นี้ก็ขังน้ำไม่มากแต่ในน้ำมีปลาแหวกว่ายไปมามากมายเย่เสี่ยวเทียนเหยียบย่ำแท่งหินเขียวรุดหน้าไปคล้ายกับเดินอยู่บนผิวน้ำเห็นฝูงปลาแหวกว่ายเป็นแนวท้องฟ้าทอทาบลงบนผิวน้ำน้ำใสราวกับท้องฟ้าก้อนเมฆอยู่กลางฟ้าและอยู่กลางน้ำให้ความรู้สึกสุดที่จะบรรยายเย่เสี่ยวเทียนต้องครุ่นคิดขึ้น ที่นี้มีทิวทัศน์งดงามน่าเสียดายที่มาตามนัดกับชายฉกรรจ์ร่างสูงเจ็ดเชียหากว่าเป็นหญิงงามที่แย้มยิ้มพริ้มพรายกลับขับเน้นเสริมกันและกันขณะครุ่นคิดมาถึงริมเกาะแก่งเย่เสี่ยวเทียนจึงเดินขึ้นไปพลางก็หัวเราะดังๆกังวานกล่าวว่า <laughs> คุณชายนัดหมายเรียกหาเราผู้แซ่เย่มาสายไป โอ้ย คนในเก๋งหมุนตัวมาสร้างความตื่นตระหนกแก่เย่เสี่ยวเทียนจนก้าวเท้าพลาดลงน้ำ จึงรีบกระโดดขึ้นก่อแก่งแต่รองเท้าข้างหนึ่งรวมทั้งชายเสื้อแถบหนึ่งเปียกปอนแล้วตลอดรายทางเย่เสี่ยวเทียนดูเหมือนเดินอย่างสง่างามแท้จริงแล้วสมาธิจดจ่ออยู่กับใต้เท้าไม่เช่นนั้นหกเก้าพลาดคงอับอายขายหน้าแล้วเห็นแน่ชัดว่าจะขึ้นถึงเกาะแก่งสุดท้ายกลับเหยียบผิดไปคุณชายชุดขาวภายในเก๋งหัวเราะคิกคักลักษณะคล้ายคุณชายกระต่ายผู้หนึ่งซึ่งความจริงก่อนที่นางจะเหลียวหน้ามาเย่เสี่ยวเทียนก็พบว่าผิดท่ารูปร่างของคนผู้นี้คล้ายต่ำเตี้ยกว่าซ่งเทียนเตามากนักยามนี้เห็นนางคิ้วเรียวราวกับแต่งแต้มตากลมโตฟันขาวสะอาดแสดงว่าไม่ใช่ซ่งเทียนเตาจริงๆก่อนหน้านี้เย่เสี่ยวเทียนยังนึกเสียดายว่าภายใต้ทิวทัศน์งดงามเช่นนี้ต้องพบปะชายฉกรรจ์หยาบกร้านผู้หนึ่งยามนี้ถือว่าสมมาตรปรารถนาผู้มาเป็นหญิงสาวงดงามน่ารักเขากลับคล้ายพบพานพูดผีอุทานดังเอ๊ะกล่าวว่าเอ๊ะเป็นท่านคุณชายท่านเล่าคุณชายอันมาด้วยหรือไม่พลางก็เหลียวซ้ายแลขวาแต่ภายในเก๋งมีขนาดเพียงหยิบมือเดียวไหนเลยมีที่ให้อันหนันเทียนซ่อนตัวได้หญิงสาวนั้นพอฟังก็บังเกิดความขุ่นเคืองใจขยี้เท้ากล่าวว่าคนปัญญาอ่อนกลับยึดถือข้าพเจ้าเป็นหญิงรับใช้ตระกูลอันค่ำคืนนั้นผู้อื่นสวมกระโปรงสีเดียวกับหญิงรับใช้ของตระกูลอันสร้างความอัดอั้นตันใจยิ่งท่านยังหยอกล้อผู้อื่นอีกเย่เสี่ยวเทียนปากอ้าตาค้างกล่าวว่าอย่างนั้นท่านเป็นเป็นใครหญิงสาวนั้นยกมือไพล่หลังเชิดหน้ากล่าวว่าซ่งเซียววีแห่งซุยตงท่านไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือเย่เสี่ยวเทียนตอบตามความสัตย์ว่าไม่เคยเคยเคย